อือหือนัดสาว Tinder มาเจอก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยชวนกันไปเดทครับนั่งกันริมทะเลตากลมกันเตะๆครับจนอาทิตย์ตกคนที่เริ่มชวนมาก็เริ่มวิตกครับกลัวขับรถไม่ทันก็เลยพักริมทะเลกันตามนั้นครับเปิดโรงแรมซะด้วย
โอ้อยากเวฟก็ต้องเวฟแบงคอกสั่งง่ายส่งแวะนานไหม
ไม่นานหรอก
ของดีถ้าอยากเลิกบุหรี่ก็ขอให้มาบอกคิดถึงเวฟคิดถึงเวฟต้องที่เวฟแบงคอก yeah.
ก็ต้องกราบสวัสดีสวีดัตทุกคนกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยวันนี้เราก็กลับมารับชมกันอีกเหมือนเคยนะครับแนวฝรั่งและเรื่องนี้นั้นนะครับมีซับอังกฤษนะเพราะว่าในภาษาของเรื่องนะครับดูเหมือนจะเป็นรัสเซียก่อนที่จะฟังคลิปนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไม่รู้จะเมนอะไรก็คอมเมนต์กันมาและก็อย่าลืมนะคลิปนี้นะครับสร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีภาพลามกอนาจารแต่อย่างใดใครที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีลงไปก็ควรเรียกผู้ใหญ่มาดูเปิดเรื่องมาในตอนเช้าตรู่นะครับณสถานที่ทะเลเราก็จะเห็นหญิงสาวนั่งเตะๆครับนั่งชิวๆอยู่ริมทะเลครับรอคู่เดทมาหารอไปได้สักพักหนึ่งครับไอ้คู่เดทที่มาหาเนี่ยก็ได้มาเจอมันก็บอกโอ้เป็นไงจ้าแม่สาวน้อยรอฉันนานไหมนายก็บอกไม่นานเท่าไหร่หรอกเธอมานั่งตรงนี้ก่อนผู้ชายก็บอกเป็นไงบ้างล่ะขอโทษนะที่ทำให้รอนานคุณดูสวยมากเลยนะต่างกันมากไม่เหมือนในรูปนายก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะครับแค่ยิ้มอย่างเดียวอยู่พระเอกก็อืมเธอพูดกับฉันบ้างก็ได้นายก็บอกอืมไม่มีอะไรเธอก็หน้าตาดีเหมือนกันก็คือในบทสนทนานั้นนะครับต่างคนก็ต่างปิ๊งอยากจะจริงหรืออยากจะแจ๊ะพระเอกก็แบบอืมขอโทษนะเราจะไปแจ๊ะกันได้ยังตัวนายก็บอกยังเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าซึ่งในเวลาต่อมานะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้พักผ่อนพระเอกก็บอกอืมเธอสูบบุหรี่ด้วยเนี่ยจริงๆมันไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะเธอไม่ควรสูบนายก็พูดครับบอกมันไม่ใช่บุหรี่หรอกจ้าก็คือเอาเป็นว่ามันไม่ใช่บุหรี่นะครับนายก็ได้ให้พระเอกไปลองครับไปลองดูนิดนึงพระเอกก็เริ่มมึนเลยครับอืมอะไรวะเนี่ยพระเอกก็ฟอร์มเพลียเลยครับแบบเฮ้ยเรากลับกันเถอะแล้วก็ได้จับมือครับพานางเอกไปที่รถและทันทีที่ขึ้นรถนะครับพระเอกก็ถามนางเอกว่าไปไหนกันดีพระเอกก็บอกเอางี้ไปบ้านฉันก่อนดีกว่าพอดีลืมหยิบของออกมาเอาเป็นว่าแวะบ้านฉันก่อนซึ่งนางเอกก็มองนะครับแบบอืมมันไม่น่าใช่แน่แล้วก็ได้ message ไปหาแม่ครับบอกคืนนี้หนูกลับดึกหน่อยนะพระเอกก็บอกจ้าเดี๋ยวจะส่งให้ถึงบ้านเลยเอาโทรศัพท์มานี่นางเอกก็เหมือนจะเป็นคนดีนะครับบอกว่าถึงบ้านแล้วเนี่ยจะทำอะไรฉันบ้างพระเอกก็บอกไม่ทำหรอกนะแค่ต้องการหยิบของเฉยๆส่วนเธอเนี่ยก็พักไปก่อนก็ได้นางเอกก็บอกโอเคงั้นก็อย่ามาเสียดายนะแล้วก็ได้หยิบอะไรออกมาให้ดูและทันทีที่พระเอกเห็นมันก็ร้องอู้จากที่กำลังดูๆนะครับมันเหยียบรถกลับบ้านเลยตัดภาพไปที่บ้านเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาพระเอกก็บอกขอโทษนะไม่มีใครอยู่บ้านเลยปกติเขาอยู่กันทั่วนางเอกก็บอกแหมไอ้คนชั่วฉันก็รู้อยู่แล้วแหละมันต้องเป็นแบบนี้แต่ไหนๆมาแล้วมันก็ไม่ดีถ้าไม่ทำแบบนี้เธอก็คงไม่สบายใจแล้วก็ได้ทรุดตัวลงไปครับกระสวยรวยกระช่องมันก็ ทุยทำไมเสียงกูกระเส่าจังจากนั้นนะครับหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณหนึ่งชั่วโมงตัดภาพไปแบบสุดโต่งเลยนะครับในวันถัดมาวันนี้นะครับตัวผู้ชายเนี่ยก็ติดใจถามกับนางเอกครับว่าอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวจะไปรับนางเอกก็บอกอยากสิจ้าอยากกินไส้กรอกแต่ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวไปหาเองและหลังจากที่วางสายไปเท่านั้นเองนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงเองเนี่ยตัวนางเอกเนี่ยก็ได้มาหาพร้อมกับแต่งตัวมาแบบว่าน่ารักอะไม่รู้ว่าแต่งเอาใจมาหรือเปล่านะครับแต่ตัวพระเอกเนี่ยก็ชอบพร้อมกับบอกนะครับว่าอยากให้แต่งแบบนี้ทุกวันและหลังจากนั้นนะครับก็บอกเลยละกันว่าเอาภาพลงไม่ได้แล้วอย่าลืมเปิดไฟดูด้วยนะครับไม่งั้นจะแสบตาขอเตือนก่อนเลยก็มาพร้อมกับกระบวนท่าแรกกันเลยมันก็ชักดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงทะลวงท่าแรกกระแทกลงรูสาคูลงลิ้นพิชิตลองใจต่อกันเลยไหมถามฝรั่งคนนี้ดูและก็เหมือนที่ทุกคนรู้เลยครับพอทั้งคู่เนี่ยทำอะไรเสร็จสับตัวนางเอกก็บอกขอบคุณนะแล้วก็เดินจากไป แล้วหนังก็ได้ตัดจบแบบ happy ending ครับ ก็ได้จบไปแล้วนะครับกับการสปอยคลิปนี้หากทุกคนชอบก็เหมือนเคยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็อย่าลืมคำเตือนคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีภาพลามกอนาจารแต่อย่างใด วันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย